แต่แต่เอาวันนี้พามาชมสวนอีกแล้วอู้ย อันนี้แตงโมอะไรกลมมองก้องเลย
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
จริงเหรอ จับจริงนะ
ไว้
นี่ท่านผู้ชมครับอุ้ยลูกกลมบ้องเลย เดี๋ยวเอาไว้ เอาวันนี้จะเก็บอะไรเนี่ยเห็นเตรียมพร้อมใช่
หลายอย่างค่ะสัปดาห์นี้ก็ต้องดำรงชีวิตอยู่
อ๋อเอาอีกแล้ว
ในเมืองด้วยผักของเราให้ได้นะคะเป็นไงหมี
เออ โอ้รับแขกรับแขก
<laughs> รับแขกรับแขกค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย
มีมะนาว
โอ้โห
โอ้ยน่ารักจังเลยครับ
อันนี้เม็ดมะขามเอาไปโรยทำรั้ว
ครับ ครับผม
โอ้
นี่
ย
มะม่วงเบา
โอ้ย
อันนี้มะม่วงเบานะคะ
มีมะม่วงเบาด้วย มะกอกโห
อันนี้อะไรปะ
เนี่ยต้นตาลนะ
มะพร้าว อ๋อ
อ๋อตาลว้าว
อ๋อนี่เหรอหน่อตาลเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นตาลที่เราแบบว่า มาถึงเราก็เห็นตาลที่โตแล้ว
ลองเคี้ยวใบดูเลยว่าเหมือนลูกอมแม็กต้นหอนลองเคี้ยวใบดู
แล้วแล้วกินใบเหรอ
เคี้ยวได้เลยเหรอฮะ
ได้ครับเนี่ยใบลองชิมดู
เอาละ
เขาบอกต้นฮอน
ละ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 
มันจะมีเม็ด
เฮ้ย
มันจะมีเป็นพวงสวยเนี่ยเนี่ยลูกมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะมีลูก
ลูก
มันซ่าซ่า
แล้วก็ ไอ้อันนี้กินได้หวานหวานมันจะเป็นเหมือน
มันจะเหมือนแฮกอะ
มันซ่าซ่าหวานหวานเหมือนลูกอมแฮก
ลูกเขาเป็นอย่างนี้ลูกเขาเป็นอย่างนี้
แล้วเม็ดกินได้ไหมคะ
แต่ต้อง
เม็ดมันเอาไว้เพาะได้แต่เปลือกตรงเนี้ยไอ้เม็ดเนี้ย
เม็ดข้างในจะคายทิ้งเนี่ย
อ๋อเม็ดข้างนอกกินได้แต่ให้คายเม็ดข้างในออก
นี่
อันนี้ก่อน
กินน้ำมะพร้าวอ่ะขอบคุณพี่จุกกับพี่พรนะ อุตส่าห์ขนมะพร้าวมา
ตั้งขนมาแท้ๆนี่วะ
ให้ โอ้ยบ่แม่นมืออาชีพเด้อพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเด้อ
แม่อยากกินเหรอคะ
งานนี้
มันสวยก็อยากกินไม่เห็นหรอ
อืมมันสวยแม่บอกมันสวย
งานนี้แม่ทองนาคเขาอยากกินเราก็ต้อง
จัดให้
ลงมือเลยฮะ
ปกติไม่เคยเห็นนะภาพอย่างเงี้ยปกติคุณกำภูจะดูแลสาวๆนะคะ
โอ้โหโห
<laughs>
อาจจะไม่สวยนะฮะแต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
อาจจะไม่หล่อแต่ว่าอร่อยนะ
อืม โอ้ยสิได้กินพะเนาะกำภูต้องหัดเฉาะเอาไว้เพราะว่า ต่อไป เราจะต้องมีต้นมะพร้าวเป็นของตัวเองถูกไหมคะ อ่ะให้คุณแม่อุ้ย
อ่า อ่ะ
แม่ทองนาควันนี้ได้กิน
คุณแม่
ทั้งทุเรียนใบ
ค่ะเดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวขอให้โชคดีลูกเด้อ
สวัสดีครับอ่ะ จ้า
ดูดได้เลยค่ะแม่
มะพร้าวกำลังพอดี
อุ้ยแม่แข็งแรงไว้งัดแม่งัดแบบแรงมาก
อืมกำลังพอดี
ป๊าดแม่ไปงัดขึ้นทำไม
อ่ะ
งัดดูเนี่ยมัน
งัดดูเนี่ย
พอดีเลย
กินน้ำกินน้ำหมดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเนื้อให้
หวานไหมคะแม่
หวานจ้ะแต่มีหวานหลาย
ไม่หวานหลาย
จ้ะ
ก็ขอบคุณพี่จุกเขาหน่อยค่ะแม่
ขอบคุณพี่จุกนะเอามะพร้าวมาให้
พี่จุกกับพี่พร
พี่จุกกับพี่พรขอให้ขอบคุณหามะพร้าวมาให้กินนะลูก
อ่าเอาอีกไหม เอาเอาอีกไหมถ้าเข้ามาให้
อะ โอ้ยเกรงใจเขาเนาะ
<laughs> ถ้าได้ก็ดี
ถ้าเขาเอามาให้ก็ดี
อ่าแต่เกรงใจ
อ่าวันนี้ ก็มีเวลาได้โอกาสดีนะฮะที่พี่ วีรพลมั้ง เออพี่วีรพลแกอุตส่าห์ส่ง ของนี่มาให้นะครับก็คือ เอ่อเม็ด กระถิน แมนบอแม่ใหญ่ท้องนาค
ถิน
เม็ดกระถิน เมล็ดอีล่ำ แล้วก็
ลุ่ม
มะลุมวันนี้เราจ้างพนักงานขุดไปแม่ไป อ่ะ
ลุย
เดินไหวไหมแม่
อ่าเดี๋ยวตังไปด้วยนะเผื่อแม่จะได้นั่งหยอดนะ
เจ็บขาไหม อ้าว แล้วแล้ว เหนื่อยไหมเวลาเดิน
เดินนั่งไปกินใหญ่อยู่
อ๋อเดินนานเหนื่อย นี่ไง ไงแหวงนี่แหละพนักงานขูดพุ่นน่ะ
แถวเลย
หยอดเลยใช่ไหมไม่ต้องไปเอามือฝัง
อ๋อมีสายไฟฝังอยู่ใต้ดินนะ
หัวเสียดินถมแล้ว
โอ้พี่กำภูนี่ถ้าไม่ใช่พ่อขุดเนี่ยไม่รู้นะ
เหรอทำไมเหรอ
มีสายไฟสายน้ำวางอยู่ใต้ดินเนี่ย
คนหลุดไม่ได้หรอก
อ้าวเหรอ
เออเพราะฉะนั้นต้องขุดริมๆตรงนี้โอ้ยเราไม่รู้เนี่ย
แล้วก็ ถมเลยใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวเราจะได้เก็บเก็บยอดกฐินไปขายเนาะ
เอาแค่ได้กินก็พอละมั้งได้กินกับส้มตำก็พอแล้ว เฮ้ย เออเดี๋ยวเราหมกไอ้ตัวนี้ลงไปเลยไหม
เออเฮ้ย
ขยับ
โอ้โหดูมัน มันเท่มากอะน่ะ <laughs> แต่มันก็กลับไปนอนที่เดิมนะพี่จ้อดู
เออนะ
<laughs>
มันก็ชอบเหลือเกินนะ
นี่นี่นี่มาเล่นอะไรไอ้เจ๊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 
มันไม่มันไม่ถึงนู่นละมั้งพ่อเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือท่าอะไร แหมอ้อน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 เนี่ยมันเล่นมันเล่นมันเล่นไม่เอาไม่เล่นแล้ว
ถี่ไปป่ะ
ใกล้หมดยัง วันนี้จะได้ไปถึงนู่นเลยเหรอเนี่ย โอ้ยพ่อเหนื่อยแย่เลย
โอ้ยพ่อเดี๋ยวผมขุดเองมานู่น
มามาให้ให้
ท่อแป๊บอยู่ตรงนู้นมา
สลับให้พี่กำภูมา เออพ่อเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้นี่เอออยู่ตั้งไกลเนี่ย
อีกตั้งนู่นน่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณรัชนีมาหยอดก็ได้อะ ฮะ
มะเฟืองเป็นหน่วยแล้วแม่บอก ภาษาโคราชเรียกว่าเป็นหน่วย หลังจากที่พี่จุกกับพี่
พี่พร
พี่พรเอาของมาฝากแล้วนะคะเราก็จะเก็บไปกินกรุงเทพด้วยนะ
ครับ
อ่า
เก็บพริก
ตั้งใจมาฝาก
กำลังกำลังสุกสุกแดงเต็มเลยคุณรัชนี
ค่ะ เนี่ยมันเริ่มเน่าอะถ้าเกิดว่าเป็นลูกสุก
อืม
ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะเห็นไหมมันเน่า
อืม
พริกบ้านคุณกำภูเน่า
ครับก็มีบ้างนะฮะเอาลูกที่ไม่เน่านะฮะ
แล้วก็ได้มะเขืออีกเหมือนเดิมนี่มะเขืออันที่เก็บไปก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ทำเอาแกงอ่อมให้กินเลยนะ
อือ
นี่ค่ะ
อันเดิมก็ยังไม่ได้กินอันใหม่จะได้กินเปล่าวันนี้
ทีนี้วันนี้จะเอาใบยี่หร่าไปด้วยอ่ะ
ได้ได้ได้
เด็ดยังไงคะยอดเลยนะ
ตัดไปเลย
นี่นะยี่หร่านะ
เอออันนี้พริกนี่เยอะมาก
ตะไคร้ก็อยากได้อีกอยู่นะ
ก็เอาไปได้เพื่อทำต้มยำทำอะไรตะไคร้งามมากนะฮะ
เดี๋ยวเอาตะไคร้อีกหน่อย ตะไคร้จะหมดแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวก็มือแหก อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตะไคร้ผมตัดให้ก็ได้คุณรัชนี
ไม่เป็นไร บาดมือด้วยนะ
เดี๋ยวคัน เดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวบาดมือ นั่นได้แผลจนได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการให้ก็แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ได้ไปเยอะแล้วล่ะนะ
ว่า
อันนี้ชุดล่องเรือเลยครับ
<laughs> วันนี้เขาพาย วันนี้เอาลำนี้มา
อ่า
เดี๋ยวน้องจะพายให้พี่นั่งนะคะ วิวนี้น่าจะเป็นวิวที่ยังไม่เคยถ่ายเลยอ่ะใช่ไหมพี่กำภู
อื มเพราะว่าเราเพิ่งจะเอาเรือเนี่ยมาจอดที่ อ่าที่สระใหญ่ เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ขุดคลองไง
อ๋อ อ่าฮะ
พอเราขุดคลองเชื่อมกันแล้วก็เอาเรือเข้ามาได้แล้ว
อ๋อ
อืม
ทีนี้คลองเนี่ยมันก็ เป็นสี่เหลี่ยมอะนะ ลักษณะของคลอง
สี่เหลี่ยมยาวๆครับ
มันก็พายจ้วงสองจ้วงมันก็ถึงแล้วอ่ะ
ยาวๆบ้าปะจริงป่ะ
จริง อืมเห็นไหมถึงแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาเฮ้ยไอ้นี่นะมันดกจังเลยดูสิ
มันคืออะไรนะ
ต้นกกเนี่ยมันทำไมแบบว่า
อ้าวเหรออันนี้คือดอกมันใช่ไหม
เออ มันแน่นเร็วจริงๆนะ มันงามมากดูสิ
เอ อ
ดูท่านผู้ชมครับมันจะงามอะไรขนาดนี้
วิธีปราบกกทำไงคะ
โอ้โห
ท่าทางจะยากเนาะ
จะเอาไปทำอะไรได้เนี่ยฮะช่วยช่วยกันคิดหน่อยว่าไอ้ต้นนี้จะเอาไปทำอะไรดี เออ พายเป็นแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นหรอกค่ะก็ต้องเดาๆเอาอันนี้คือสกรูถอยหลังใช่ไหมคะ
ผมกลัวกล้องจะหลุดมือผมไม่ใช่อะไรหรอก
อย่าให้หลุดนะคะ หลายตังค์นะคะอย่าโผล่ออกไปข้างนอกน้ำค่ะเอาไว้ในเรือค่ะ
อันนี้มันพายถอยหลัง
อ่าฮะลึกกี่เมตรคะ
ตรงนี้ห้าเมตรครับ
อุ้ยตาย ห้าเมตรนี่สามคนต่อกันเลยนะ
คุณอย่า คุณอย่าได้ล่มนะ
ถ้าล่มก็ตัวภัยตัวเผือกแล้วนะคะ
เออ
ตรงนี้นี่เอาไว้เก็บน้ำอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็
หรือเอาไว้สวยงามหรือเอาดิน
เอาดินครับ
<laughs> ไม่ได้คิดว่าจะต้องเก็บเอาไว้
จริงๆก็ที่มันเลิกเราก็เอาดินขึ้นไปทำบ้านทำถนนนี่ไง
อืม
นี่เนี่ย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 เอาดินขึ้นไปทำถนนนี้
อ๋อ ถนนนี้เป็นดินคลองนี้บึงนี้
ใช่ คลองนี้แล้วก็บ้านบางส่วนโน้น
อ๋อ
นะ มาจากตรงนี้
อ๋อนึกว่าเอาไว้เก็บน้ำ
เออเราก็เลยต้องรอยอมสละที่ตรงนี้เป็น
เหรอ
เป็นสระน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำแต่ก็มันได้ก็ประโยชน์ก็คือเก็บน้ำเอาไว้ใช้ ที่นี่เราก็เอาน้ำรดต้นไม้รดอะไรเนี่ยเราก็ใช้น้ำในบึงในคลองนี้ทั้งนั้นเลย
แต่มัน ก็ใช้คลองบึงนี้ อ๋อ
เราก็ไม่ต้องไปใช้น้ำประปาไปใช้น้ำอะไรนะครับ
อืมแต่ว่าน้ำประปาก็ประหยัดได้เยอะใช่ไหมคะได้ข่าว
เอ่อก็รู้สึกมันเดือนละเจ็ดร้อยทำไมมันมากจัง มันต้องมีใครเปิดน้ำทิ้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนฮะ
ค่ะเออ
มันอะไรจะเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ค่าน้ำบ้านนี้เจ็ดร้อยบาทเป็นไงคะ
เออผมแปลกใจมากเลยนะคุณรัชนี
ต่างจังหวัดไม่น่าจะขนาดนั้นนะ
มัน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 ถึงได้ยังไงไม่เข้าใจ
นี่อุตส่าห์มีบึงน้ำใหญ่ห้าเมตรอะความลึกอะ
เอ อ เออคือเราเราไม่ได้เอาไปรดน้ำต้นไม้แน่นอนอยู่ละ
ค่าน้ำเป็นเดือนเจ็ดร้อย น้ำประปานะแต่ทีนี้มันมันแพงเพราะอะไรดิฉันว่าท่อรั่ว
น้ำประปาใช่ อืม
ท่อที่เข้ามาอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปถึงมาด
ก่อนที่จะมาถึงถังบ้านเราใช่ไหม
หลังจากมาดใช่ค่ะแต่ว่ามันต้องผ่านมาดก่อนนะ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ว่าดินมันทรุดแล้วดึงท่อรั่ว
ก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเจ้าหน้าที่สำลินนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จาก
เจ้าหน้าที่สำลี <laughs>
ตมนะฮะ
อ่าตมคืออะไรคะ
ไป เช็คแล้วเขาก็บอกว่ามิเตอร์ไม่เห็นหมุนเลย
อื
มิเตอร์ไม่หมุน
ม คือถ้ามิเตอร์หมุนแปลว่า
ไม่หมุนแต่ว่าเอ๊ะหมุนตลอดเวลาแสดงว่ามันต้องรั่ว
อ๋อ
อันนี้ก็มิมิเตอร์เขาก็ไม่ได้หมุนตลอดเวลา
อ๋อ
ก็เลยเออไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวจะหันไปทางคุณกำภูเดี๋ยวถ่ายคุณกำภูบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้คุณกำภูหันบ้าน
อืม ไม่เป็นไร
ให้เห็นบ้านตัวเองเดี๋ยวดิฉันจะเอี้ยวก่อน
ให้เห็นคุณนี่แหละ
นี่ค่ะดิฉันพายพายเก่งยังคะ
ใช้ได้แล้วนะ
เห็นไหม
เลี้ยวปงเลี้ยวเป็นแล้ว
สามารถ นี่หางเสือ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 
อืม
อ่า
เลี้ยวเป็นแล้ว
เดินหน้านะคะปึ๊บ เห็นไหมฮะเห็นไหมปึ๊บแล้วก็คัด
เยี่ยม
คัด คัด
<laughs>
คัดคัดคัดให้ตรงเห็นไหมตรงละตรงละ อ่าไม่มันก็ไม่ยากนะเนี่ยบังคับ
อันนี้คัดนี่คือชะลอเรือ
อ๋อคัด
แต่ถ้าเราพายเร็วแล้วก็จะให้มันไปต่อเนื่องแล้วบังคับได้เขาเรียก
ก็ไม่ต้องคัด
ต้องต้องคัดอีกแบบหนึ่ง
อ่าถ่ายให้เห็นหน้าด้วยค่ะ
อ้าว มือตก
<laughs> อ่ะให้คุณคุณพายแล้วกันดิฉันถ่ายดีกว่านะคะเป็นอาชีพอีฉันเองนะคะอาชีพถ่ายภาพ
<laughs> เออ
อ่ะนี่นะคะ ภาพนี้สวยจริง ภาพคุณกำภูพายเรือ
จริงสวยจัง
เอาละเดี๋ยวพอละขึ้นละ
จะขึ้นแล้วใช่ไหม
จ้ะ